สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหาการใช้งานแอร์ Samsung อีกอาการหนึ่งนะครับที่ อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปัญหาที่ว่ากับอาการของมันสาเหตุมาจากอะไรนะครับ อาการที่ว่าก็คือเราเปิด แอร์ครับด้วยรีโมท หน้าจอรีโมทติด แต่ที่เครื่องปรับอากาศ ไม่ติดครับ กดยังไงก็ไม่ติด จากอาการนี้นะครับแอร์ไม่ได้เสียนะครับ ลองให้เราสังเกตดูครับที่ หน้าจอ รีโมทนะ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันอยู่ที่โหมด Heat ใช่ไหมครับ โหมด Heat เนื่องจากรีโมท ของ Samsung เนี่ยมันเป็นรีโมทที่เราใช้ ร่วมกันกับ หลายๆ รุ่นหลายๆประเทศที่ขายไปนะครับ ซึ่งโหมด Heat เนี่ยครับมันเป็นโหมดในการทำความร้อน ในแอร์ของ Samsung เนี่ยมันมีโหมดอยู่ทั้งหมด หลายโหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Heat Auto นะครับ Cool Dry Fan นะครับ สาเหตุของปัญหาเนี่ยครับอาจจะเกิดขึ้นได้จากเวลาที่ ผู้ใช้งานนะครับเปิดแอร์ตอนกลางคืน แล้วก็เอารีโมทแบบไปไว้กับที่นอนนะครับ ก็ไปเวลานอนเนี่ยไปเผลอนอนทับโดนปุ่มนี้ครับปุ่มโหมดเนี่ย ซึ่งตอนที่ไปทับโดนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจาก ปกติที่เราเลือกไปในโหมด cool ใช่ไหมครับ เลือกมาค้างอยู่ที่โหมด heat ซึ่งมัน อาจเป็นความบังเอิญนะครับ พอตอนเช้ามาเนี่ยลูกค้าก็ปิด ที่ปุ่ม ปิดรีโมทปิดแอร์เนี่ยครับแอร์ปิดได้ปกตินะครับ แต่พอจะมาเปิดใช้งานเนี่ย ก็จะเป็น อาการลักษณะนี้ครับเปิดยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับ ทีนี้เรามาดูครับวิธีแก้ไข ก็มีอยู่ 2 ทางนะครับ2ทางง่ายๆวิธีแรกครับ กดที่โหมดมันเนี่ยนะครับ เลือกไปกดไปอีกครั้งหนึ่งครับ พอกดอีกครั้งหนึ่งมันจะวิ่งไปที่โหมด auto ใช่ไหม เครื่องปรับอากาศเราก็จะกลับมาทำงานได้ ตามปกติละ นะ เราจะเลือก auto หรือเราจะเลือก cool ก็ได้นะครับ แอร์ก็จะทำงานได้ตามปกติ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ ถอดถ่านออกเลยก็ได้ครับ เปิดฝานะครับด้านหลัง ถอดถ่านออกก้อนหนึ่งครับ จากนั้นแล้ว ตอนนี้หน้าจอยังไม่ดับนะฮะ กดปุ่มใดก็ได้ครับ ปุ่มหนึ่ง ให้หน้าจอดับก่อน เสร็จแล้วก็ ใส่ถ่านกลับเข้าไป นะ ใส่ถ่านกลับเข้าไปนะครับ พอเราใส่ถ่านกลับเข้าไปแล้ว ทีนี้ลองเปิดแอร์ครับ สังเกตไหมฮะ รีโมทเนี่ยมันจะเซตทุกอย่างกลับมาเป็น ค่าเริ่มต้นเลยครับ ก็คือ 18 องศา แล้วก็เป็นโหมด cool ที่ แอร์เราก็ทำงานได้ตามปกติละ นะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาก็อย่างที่บอกครับทำได้2อย่าง ถ้าเรากดแล้วไม่ติดลองเลือกโหมดให้ถูกครับ กับอันที่2คือถอดถ่านเลย นะฮะ ฝากเอาไว้ให้กับผู้ใช้งานนะครับ จะได้ไม่ต้องตกใจว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจตรงนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ